โครงการ It's Time to Shine by PPSI นี่เป็นโครงการที่เราใช้เฟ้นหา ผู้ที่มีทัศนคติที่ดีเหมาะสมที่จะรับการผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งความงาม แล้วก็มีการประกาศให้ผู้ที่สนใจเนี่ยส่งภาพตัวเองว่าต้องการ ปรับปรุงส่วนไหนของร่างกาย คุณนฤวรรณ เป็นผู้ที่มีความมั่นใจ เราจึงเห็นว่าหากคุณนฤวรรณได้รับการผ่าตัดศัลยกรรมตามที่คุณนฤวรรณสนใจ แล้วก็ภายใต้การแนะนำที่ถูกต้องการวางแผนผ่าตัดที่มีประสิทธิภาพจากทีมแพทย์ของเราแล้วเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ ของคุณนฤวรรณให้เป็นไปตามที่เขาวาดฝันไว้หรือตั้งความหวังไว้
หลังจากที่เอิญเห็นแคมเปญ It's Time to Shine by PPSI ผ่านเพจหลักของโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์นะคะ เอิญก็ไม่ลังเลเลยค่ะที่จะสมัครเพราะมันก็ตรงกับความต้องการกับตัวเอิญเอง และเอิญก็อยากจะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ เมื่อเอิญได้รับคัดเลือกเป็นผู้ชนะแคมเปญนะคะ เอิญก็ได้เข้ามาพบกับคุณหมอพงศธรค่ะ เพื่อที่จะปรึกษาทำศัลยกรรมหน้าอก และท่านก็ยังได้บอกข้อบกพร่องของตัวเอิญเองนะคะ ว่าเอิญเนี่ยเป็นคนตัวเล็กควรที่จะทำศัลยกรรมหน้าอกแบบทรงกลม
สำหรับนฤวรรณเนี่ยเป็นคนที่ หน้าอกค่อนข้างแคบนะครับ เราก็จะต้องใส่ใจในเรื่องของขนาดของถุงนมที่พอดีกับตัวเขาเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัวของโปรแกรมคอมพิวเตอร์3มิตินะครับในการที่จะทำให้คนไข้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่าแต่ละขนาดของถุงนมเนี่ย อันไหนที่คนไข้รู้สึกพอใจที่สุดนะครับ
นอกจากนี้เอิญก็ได้ปรึกษากับคุณหมอปริญญาเพื่อที่จะแก้ไขจมูก
สอบถามประวัติก็พบว่าน้องเนี่ยเคยเสริมจมูกมาแล้วที่คลินิกแห่งหนึ่งในกรุงเทพ จากวิเคราะห์จากรูปถ่ายนะครับแล้วการตรวจร่างกายพบว่า ซิลิโคนที่เสริมมาเนี่ยเสริม มาเฉพาะสัน ไม่ได้มาสุดถึงปลายนะครับปลายไม่มีความต่อเนื่องกับสันนะครับแล้วก็ขนาดปลายเนี่ยเมื่อเทียบกับปีกแล้วก็ รูปร่างโดยรวมของจมูกและใบหน้าเนี่ยยังค่อนข้างใหญ่อยู่ ก็ได้ ให้คำแนะนำน้องไปนะครับในเรื่องการผ่าตัดแก้ไข
ศัลยแพทย์เข้าไปแล้วนะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ประมาณ กี่ชั่วโมงนะเดี๋ยวได้ออกมา
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
ในวันที่เอิญเข้ารับการผ่าตัดนะคะ เอิญก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่เอิญก็มั่นใจในทีมแพทย์และก็ทีมพยาบาลทุกคนค่ะ ตอนที่เอิญเดินเข้ามาในสถาบัน PPSI นะคะ เอิญก็เห็นได้ชัดเลยค่ะว่ามีแต่นักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาติบินกันเข้ามาทำศัลยกรรมที่นี่ทำให้เอิญรู้สึกมั่นใจในสถาบันแห่งนี้มากๆเลยค่ะว่าถ้าทำออกมาแล้วจะต้องดีอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นไงบ้างปวดไหมครับ
ก็ ปวดนิดหน่อย หลังจากผ่าตัดนะคะ เอิญก็ได้พักฟื้นเพียงแค่1วันเท่านั้น ถือว่าเป็นการพักฟื้นที่น้อยมากๆเลยค่ะ ซึ่งจมูกและหน้าอกของเอิญนะคะ ไม่มีช้ำเขียวและอักเสบเลยค่ะ เอิญก็ได้รู้เลยค่ะว่าความปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เอิญจึงได้ไว้วางใจ PPSI ค่ะ และที่สำคัญ นี่แหละค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้สวยและถูกใจเอิญมากๆเลยค่ะ